มีผลหรอกฟังแล้วก็ต้องทำรู้แล้วต้องปฏิบัติ อืม ฟังไปก็ฟังเฉยๆฟังหูซ้ายออกหูขวาแค่นั้นแหละอืม
ก็ปฏิบัติอยู่ครับหลวงปู่
อืมปฏิบัติไปถึงไหน
ค่อยๆ ยังไม่ถึงไหนเลยหลวงปู่ค่อยๆทำไปครับ
คำว่า อืมคำว่าปฏิบัติ ปฏิบัติไปถึงไหนกันล่ะ เดินทางไปถึงไหนหรือไม่เดิน
มันมันไม่มันไปยากอย่างปู่มัน
เนี่ยยากอันที่ไม่ทำ
เพราะมันมันอะไรมันติดอะไรก็ไม่รู้ครับ
อืม
มันเป็นกรรมอะไรรู้
มันมีแต่ยากอะ มันมีแต่ยากง่ายก็ไม่มี อืมทำไมเราเอาง่ายมาใช้บ้างล่ะพอแต่ยากยากยากอยู่นั่นแหละ ง่ายมันมีอยู่ทำไมไม่เอาง่ายมาใช้เสียบ้างล่ะ
ความขี้เกียจยังเยอะจ้ะหลวงปู่รู้ตัว
นั่นแหละ ฟังตามเนี่ยก็เยอะเลยฟังธรรม
อันนี้อันนี้ขอโอกาส
อืม
หลวงปู่อัดเสียงไว้นิดหนึ่งครับเอาไว้ฟังครับ
อืมตามโทรศัพท์พวกก็มีให้ฟังกันเยอะครูบาอาจารย์เลือกฟังเลยละฟังธรรมะองค์ไหน องค์ไหนก็เทศธรรมะให้ฟังทุกวันทั้งคืนอยู่เดียวละมีแต่ฟังฟังจนหูฉีกไม่มีผลประโยชน์อะไรหรอก อืม ถ้ารู้แล้ว
เดิม
ถ้ารู้แล้วไม่ทำมันจะมีผลอะไรเกิดขึ้น มีข้าวก็ไม่กินจะอิ่มได้ยังไงเมื่อหิวก็จะกินข้าว กินข้าวแล้วเป็นยังไงทำไมไม่กินลองดูจะฟังเฉยๆ
เดี๋ยวมันจะจบนะ.